โอ๊ย นี่ ทำบ้าอะไรอ่ะ
นี่คุณมาตบผมทำไมเนี่ย
แล้วคุณมาจับก้นฉันทำไมล่ะ คุณคิดว่าคุณจะลวนลามใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ
จับก้นเหรอใครไปจับก้นคุณ ผมไม่ได้ทำ
ปฏิเสธแบบหน้าด้านๆเลยเนาะ นอกจากหน้าตาจะไม่ดีแล้วอ่ะนิสัยยังไม่ดีอีก
มากเกินไปแล้วนะ
โทษค่ะ
ก็อยู่กับแฟนผม ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณลองถามแฟนผมดู ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ บอกเขาไปดิ
เขาไม่ได้ทำจริงๆค่ะ
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม
คุณ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
ช่วยอะไร เธอไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย มันไม่เกี่ยวกับคุณ คุณอย่ามายุ่งดีกว่า ไป
โอ๊ย อะไรอ่ะ ช่วยด้วย หรือว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการความช่วยเหลือ คุณคะ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม อย่ามายุ่งกับเราสองคนอีก
คุณคะ คือฉันแค่อยากมาขอโทษคุณนะคะที่พูดจาไม่ดีกับคุณเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่ะ คุณลืมน้ำอะค่ะเดี๋ยวฉันใส่กระเป๋าหลังให้คุณนะคะ
ไม่ แฟนผมนี่ขี้ลืมจริงๆเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ กุญแจรถผมอยู่ไหนเนี่ย
คุณอาจจะทำหล่นตอนที่คุณวิ่งออกกำลังกายหรือเปล่าคะ
นี่ คุณพูดคำอื่นเป็นบ้างไหมนอกจากคำว่าอาจารย์เนี่ยแล้วสรุปมันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้เรื่อง มาเนี่ย มาเนี่ย
โอ๊ยฉันเจ็บนะคะ ปล่อยฉันนะ
อยู่ในนั้นแหละ
คุณปล่อยฉันไปเถอะนะ คุณ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มีคนติดอยู่ในห้องน้ำค่ะ
อยู่ในนี่แหละ จนกว่าผมจะกลับมา
คุณจะทิ้งฉันไปไหนอะคุณ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่คุณอีกแล้วเหรอ ว่าแต่ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับเนี่ย
น่าจะ ข้อเท้าพลิกนะคะ โอ๊ย
ผมว่า คุณน่าจะวิ่งผิดท่านะครับ
การวิ่งมันมีท่าด้วยเหรอคะ
คุณรู้อะไรไหมครับ การวิ่งออกกำลังกายเนี่ย ไม่ควรทิ้งน้ำหนักไปที่ปลายเท้ามากเกินไป มันอาจจะทำให้เส้นเอ็นของคุณฉีกขาดได้นะครับ
ดูคุณชำนาญเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ผมชอบออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ โอ๊ย ถ้าคุณไม่รังเกียจ คุณช่วยนวดข้อเท้าให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ งั้น คุณนั่งลงก่อนนะครับ
โอเคค่ะ โอ๊ย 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 รู้สึกดีขึ้นแล้วอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
นี่ ถ้าคุณไม่รีบเนี่ย คุณช่วยไปวิ่งออกกำลังกายเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมคะ คือ ฉันวิ่งคนเดียว ฉันเหงาเหงาอะค่ะ
ได้สิครับ
ขอบคุณนะคะ ไปค่ะ
นี่ คุณพาผมมาทำไมที่นี่ล่ะครับ
เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละค่ะ ฉันมีอะไรอยากจะให้คุณดู แต่คุณต้องหลับตาก่อนนะคะ
แล้ว ทำไมผมต้องหลับตาด้วยล่ะครับ
เดี๋ยวคุณก็รู้เองค่ะ หลับตานะคะ
ได้ครับ
น่ารักที่สุดเลยอะ คุณห้ามลืมตานะคะจนกว่าฉันจะบอกว่าให้ลืมตา อย่าเพิ่งลืมตานะคะ
ผมจะโดนอะไรนะ
เดี๋ยวคุณก็รู้เองล่ะค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยครับ
อย่าเพิ่งลืมตานะคะ คุณกางแขนออกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ดีมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งลืมตานะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ กางแขนไว้นะคะ ห้ามดิ้นนะคะ
คุณชอบอะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ มันตื่นเต้นดีอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กางแขนไว้นะคะ แล้วก็อยู่นิ่งๆนะคะ ลืมตาได้ค่ะ <laughs> เป็นไงคะ ตื่นเต้นดีไหมคะ แต่คุณห้ามดิ้นนะคะ ถ้าคุณดิ้นเนี่ย มือถือของคุณก็อาจจะตกน้ำได้นะคะ
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าดิ้นสิคะ เดี๋ยวมือถือตกน้ำนะคะ <laughs> บ๊ายบาย โชคดีนะคะ
บ้าเอ้ย นี่มึงหลอกกูเหรอวะ โถ่เอ้ย เอ้ยโอ้
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีค่ะ ฉันติดอยู่ในห้องน้ำช่วยด้วยค่ะ
คุณรีบ คุณเอากุญแจนี้ คุณรีบหนีไปนะคะ เร็ว
คุณคะ แล้วคุณช่วยฉันไหมคุณจะไม่เดือดร้อนหรอคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะคะ ตอนนี้ฉันยื้อเวลาเขาไว้ คุณรีบไปเถอะนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เขาจะตามมา รีบไปค่ะ ไป
คุณคะ
ไปค่ะ
นี่คุณคิดจะหนีไปไหน เธอคิดผิดแล้ว ที่จะมาเล่นกับคนอย่างฉันอ่ะ นี่มันกุญแจฉันเนี่ย เอามานี่ ไป มึงนี่มันวอนจริงๆเลยนะ
คุณคะ คุณอย่าทำอะไรผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ฉันผิดเองอะที่ฉันขอความช่วยเหลือจากเขา ฉันขอโทษนะคะ ฉันสัญญา ว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่หนีคุณไปไหนอีก ฉันจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตเลยค่ะ คุณอย่าทำอะไรเขาเลยนะคะ นะคะ
งั้นคุณก็ช่วยทำตัวให้ดีๆหน่อย ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คุณเชื่อดีแน่
คุณ ช่วยฉันหน่อยเร็วเร็วคุณเร็ว
คุณ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิเชื่อฉันเถอะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ถ้ามันฟื้นขึ้นมาเราจะซวยเอานะคะ คุณปลอดภัยแล้วนะคะคุณ ฉันขอแนะนำคุณคุณต้องแจ้งตำรวจนะคะ ถ้าไม่งั้นถ้าเขาออกมาได้อะ คุณต้องไม่รอดแน่ๆเลยอะนะคะ คุณเร็วสิคะเราไม่มีเวลาแล้วเร็ว เร็วสิคุณ
ฉันขอโทษนะคุณ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันถูกแฟนทำร้ายร่างกายค่ะ คุณตำรวจมาช่วยฉันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ในที่สุด ชีวิตฉันก็หลุดพ้นจากผู้ชายคนนี้สักที ที่ผ่านมาฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่า เขาขู่ฉัน เขาบอกว่าเขาจะฆ่าฉันค่ะ
คุณเป็นอิสระแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ